เจนนี่ โชว์สี่ห้องนอน เสร็จแล้ว บ้านได้หมด โพสต์ให้กำลังใจคนชีวิตพัง ฝ่าชีวิตยากลำบากพร้อมครอบครัว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนก สุวรรณเกตุ แม้ต้องมาเจอมรสุมดราม่าหนักหน่วง เจ้าตัวก็ฟันฝ่าก้าวต่อ แม้มาเจอพิษโควิด ก็ปรับตัวจัดคอนเสิร์ตแบบออนไลน์แบบปังๆ ผู้ชมทะลุ ห้าพัน คน แถมยอดมาลัยถึง หก หลักล่าสุดเจนนี่ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ปลื้มหนัก เนเงินแฟนหนุ่ม วางแผนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกคู่ เรียกว่านักร้องสาวเดินทางมาไกลมากๆ จากความลำบากวัยเด็ก วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไปหมดทุกด้าน มีทั้งบ้านหลังงาม รถหรู บริษัท ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น จากความพยายามมุ่งมั่นของเจ้าตัว และลิลลี่น้องสาวรวมทั้งคุณแม่ล่าสุดเจนนี่โพสต์โชว์สี่ห้องนอนสวยสุดหรู พร้อมเผยว่าเสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ห้องนอนแล้ว ชอบแบบไหนกันคะทุกคน ช่วงนี้ว่างจัดบ้านวนไป พร้อมโชว์แต่ละห้องว่าห้องนี้ทำไว้สำหรับรับรองแขกที่มาพักที่บ้าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ญาติสนิทมิตรสหาย หรือพี่ๆศิลปินท่านใดว่าง เรียนเชิญได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ห้าห้าห้า ส่งท้ายอีกหนึ่งห้องนอนของบ้าน ห้องนี้เรียบเรียบสบายตา จัดไว้สวยๆ เผื่อแม่เบื่อบ้านลิลลี่จะได้มานอนบ้าง ครบทุกห้องแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้อยู่บ้านมีเวลาจัดห้อง อย่าเบื่อกันนะคะ แฮชแท็กบ้านได้หมดถ้าสดชื่นเจนนี่ยังได้โพสต์ให้กำลังใจคนที่เจอมรสุมชีวิตด้วยว่า ต่อให้ชีวิตของคุณจะต้องโดนด่า ดูถูก เหยียดหยาม โดนหลอก โดนหักหลัง พังพินาศ แฟนคบชู้ เพื่อนไม่คบ ญาติไม่ช่วย ป่วยติดเตียง มีหนี้ ค้างแชร์ รถไม่มี บ้านโดนยึด หรือเจออะไรที่แย่กว่านี้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ แฮชแท็ก อดทน และผ่านมันไปให้ได้ แค่นี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด